สวัสดีครับเพื่อนๆมื้อนี้สองเกลอส่อ channel สิพามาเบิงหนองตาขอดโมเดลโนนทองคำ EP สองครับ เคยมาละเทียหนึ่ง ตอนนี้มันสิเป็นยังไงครับ สิพาไปเบิงครับ นี่ทางเข้าครับ เดี๋ยวสิพา ย่างเข้าไปเรื่อยๆครับ เจ้าของเพิ่นอยู่ข้างในนี่แหละครับ ทางเข้าก็เป็นสักทองครับ ทางขวานี่ก็เป็นตะไคร่ครับ เจ้าของเพิ่นครับสวัสดีครับ
ครับ
นี่คุณพ่อสวัยวิเศษศรีครับ เป็นเจ้าของหนองตาขอดโมเดล โนนทองคำแม่นบ่
แมน
พี่ยับไว้พี่จักหน่อยครับ นี่บักพร้าวแม่นบ่นี่
นี่ข้าวข้าวน้ำหอม
อ๋อ
น้ำหอม
ที่อยู่นี่มีจักไรครับ
นี่มีผาอะไรทั้งหมด
ทั้งเบิดเป็นของของลูกแม่นบ่ดูคุณพ่อดูแลแม่นบ่
ทั้งหมด ของลูก ดูได้ไว้ทา
ทั้งปลูกหยังแน่อยู่นี่
ที่นี้มะพร้าวแล้วก็ ลำไยเงาะ
โอ้อยู่ในนี่
ไม่ได้เงาะนี่ใช้เงาะนี่
นี่ต้นนี้หยังครับที่ผ่านมาอยู่นี่
ต้นไม้
มองนี่
ต้นอะไร
มังคุดบ่
<coughs> มะพร้าว มังคุด
อ๋อ
มังคุดต้องกอง นี่มังคุดต้องกองลงมาเงาะไปนี่ มีหลายอย่างปลูกต้นไม้
ข้างบนพุ่นเป็นปลูกป่าแม่นบ่ครับ
ข้างบนปลูกปลา
อ๋อตอนนี้
ต้นย่าง
ตอนนี้สิพาเบิงแค่ในสระก่อนเนาะเพราะว่าปลามือหลังจังเบิง
นี่แต่ก่อน แมน
ไปเบิงกันครับ
แมน
นี่ต้นมังคุดแม่นบ่ครับ
นี่นี่คือมังคุดนี่มังคุด
มังคุด
มังคุด
พันธุ์ใดครับบ่หูพันธุ์หูแต่ว่ามังคุดแม่นบ่
โอ้พันแต่มังคุด แต่มังคุด
อ๋อตอนนี้ปลูกจักปีแล้ว
ได้ สี่ปีสี่ปีสองเดือน
สี่ปีบ่นี่
สี่ปีสองเดือน
โอ้ก็ก็งามอยู่แต่ว่าต้นบ่ทันใหญ่ปานใดเนาะ
ว่าไงปันได
มีจักต้นมังคุด
สองต้น
อ๋อ
สอง
นี่บักนาวพันธุ์ใดครับนี่
พัดเอ แป้นพิจิตร
แป้นพิจิตรบ่
แป้นพิจิตร
มีจักต้นครับแป้นพิจิตร
ที่สองต้น
อยู่นี่สองบ่
สองต้น
และต้นอื่นเด้ อยู่ฟังคุณว่าแม่นแป้นพิจิตรบ่
แป้นพิจิตรกันพิจิตรพิจิตรพิจิตร
อ๋อ
คุณ
โอ้เดี๋ยวยางไปครับยางยางให้ยางผ้าชมสวนเลยครับ
แป้นพิจิตร
ทางนี้เป็นสวนป่าแม่นบ่นี่
อันนี้ต้นปลาต้นสัก
สักหน้า
ฮอกนี่
โอ
หลายอ้ย่างหลายต้นไม้หลายอย่างทุกอย่าง
มีอย่างแน่พะยุงมะคาโมงแม่นบ่
พายุงต้นคาโมง
ฮอกกะนี่
ฮอกนี่
อ๋อ
นี่ต้นร่องกอง
โอ้นี่ล่องกองบ่
ร่องกอง
จักปีแล้ว
ร่องกองได้ เขาก็มงคล สี่ปีกว่า
อ๋อ
ร่องกองใส่หน่อย ใส่น้ำมักฉีด
นี่แหละครับ
ที่ป้าสัก
นี่ต้นสักต้นสักได้จักปีแล้ว
ต้นสักได้ ตึกปี หกสาม
สามบ่ โอ้สามปีคือไงเถอะ
ปีหกสาม
นี่นี่เป็นสวนป่าวันเถอะ
ปลาไม่
ต้นนี้ก็เป็นป่าแม่นบ่นี่
เป็นปลานี่ตัวนี้ไอ้
กันเกา
ดอก มันป่า
มันป่าฮื้อเขาเอิ้นกันเกา
มัน กันเก่า
กันเกลา
ภาษาไทยกันเก่า
ครับผม
อ๋อภาษาอะไรมันป่า
แม่นบ้านเฮาเอิ้นมันป่าแต่ว่า ภาษากลางเขาเอิ้นกันเกลา
กันเก่า
นี่ครับป่าทางนี้เป็นหยังสวนเงาะบ่นี่
เป็นต้นเงาะเงาะ
เดี๋ยวสิพามาเบิ่งสวนเงาะครับ
ต้นเงาะ
นี่บอกก็สิเอิ้นหนองตาขอดโมเดลโนนทองคำ
แมน
มันสิเป็นทองคำแม่นบ่อนาคตเพราะว่ามันปลูกไว้หลายแม่นบ่ อีกสี่ปีห้าปีข้างหน้านี่สบายเลยตัวนี้
เดี๋ยวป้าคุณคุณป้าซัก
อยู่ทางพุ่นป่าสัก
คุณป้าซักป้าย่างย่างหน้า
อ๋อยางนา
ป้าซักป้าย่างหน้า ทุกอย่าง
อยู่เทิงๆแม่นบ่
กระยุ่งกระยุ่งกระยุ่ง
มีพยุง ยางนาไผ่
ไทย
ไผ่สร้างมน
กระยุ่งสายหลำสร้างมน
ไผ่กิมซุ่งอ๋อ
กิมซุ่ง สามไผ่ สี่ไผ่
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเงาะครับ
นี่ต้นเงาะนี่ต้นเล็กมัน
นี่ต้นเล็กจักปีครับ
ต้นเล็กต้นนี้ สามปีกว่า
โอ้นี่สามปีกว่าครับกับบ่ท่านใหญ่ปานไหน
ที่ต้นกินน้อยนี่
คุณพ่อกับ ยางน้ำไป
นี่มังคุด ตัวนี้ไอ้ไอ้กับ
ละมุด
ละมุด สองปี
นี่สองปีเป็นหน่วยแล้วบ่ซื้อตอนมาแม่นบ่
นี่ต้นเงาะใหญ่ต้นเงาะนี่ ไอ้กินน้อยมาสี่ปี ต้นเงาะ สี่ปี เงาะ
ออกผลแล้วสี่ปี
สี่ปี ปลูกสามปีได้กินได้รับผล
แสดงว่าตอนนี้เจ็ดปี
เจ็ดปี
ขายได้หลายบาทแล้วแม่นบ่นี่
ขายได้หลายบาทอยู่
ทั้งเบิดเงาะมีจักต้นครับอยู่นี่
แค่สองต้น
ต้นใหญ่สอง
ต้นนี้สองต้นเล็กนี่ ห้าหกเจ็ด
อ๋อ คืออยู่นี่นี่ปลูกทุกอย่างแม่นบ่แต่ว่าปลูกอย่างละหน่อย
ทุกอย่างทุกได้ ทุกอย่าง แล้วก็สี่ต้นห้าต้น
อ๋อ
นี่เป็นสาป่าสาโบราณ
สาหมองนี่ที่จักไรครับเฉพาะสา
สาโบราณที่
ทั้งคู่สานี่
ทั้งคู่ทั้งนี้บ่
ประมาณสองไร่เนาะ
สองไรกลัวมาถึงสาม
อ๋อ
สองไรกลัว
นี่ครับ
ปีนี้ไม่ได้ไม่ได้สูบปลาปลาปลาทุกทุกปลาทุกประเภท
นี่ครับหนองตาขอดโมเดล โนนทองคำ บ่ได้ จำกัดว่าต้องปลูกหยังแม่นบ่ปลูกทุกอย่างมีทุกอย่างอยู่ในนี่
บ่ได้จำกัด ปลูกทุกอย่าง มีทุกอย่าง
แต่ว่ากำลังเริ่ม
กำลังเริ่ม
หมู่ที่ได้ผลแล้วก็มีหมู่กำลังเริ่มก็มี
ผมก็มี
หมู่ปลูกปีนี้ก็มีแม่นบ่ครับ
ปีนี้ก็มีปลูกไปเรื่อย
อืม
ไปเรื่อย
มันโนนทองคำอีหลีครับ มาจากต้นหยังครับนี่
ต้นอะไร ตุ่มแซว
บักแซว
แซว
ภาษาไทยเอิ้นอีหยัง
โอ้โห
โอ้เอิ้นบักแซวแม่นบ่
แซวแซว ดองเปรี้ยว ดองอร่อย
อืม นี่ลำไยบ่ครับนี่
น้ำได้
ลำไยจักต้น ว่าลำไยนี่หลายกว่าหมู่อยู่เนาะฮะ
สิบเจ็ดต้น สิบเจ็ด
ลำไยสิบเจ็ดต้นครับ
สิบเจ็ดต้น
พันธุ์ใด
ถ้าอะไร มาใส่ เดี๋ยวก่อน
ปีที่แล้วเป็นหน่วยบ่ครับ
ยังบ่เป็น
ยังบ่ท่านเป็นแม่นบ่
เป็น
โอ้แต่ว่าต้นใหญ่แหละเด้ครับ
ยังไง ทำได้
อยู่นี่ ก็เดินท่อให้ทุกต้นครับต้นไม้ครับบ่ ได้ยากปานใดครับ คือก็เดินท่อน้ำเปิดให้ครับหน้าแรกหน้านี่ก็ปล่อยธรรมชาติแม่นบ่ โอ้นี่เป็นข้องใส่ไก่แม่นบ่นี่ นี่ข้องใส่ไก่ครับ
เอาใส่
ขึ้นไปข้างบนแม่นบ่
ข้างบน
โอ้เป็นกล้วยครับ โอ้นี่นี่ทาง เป็นแดนแม่นบ่นี่
นี่คะแนน
อ๋อขั้นแดนครับฝั่งนี้ของพี่น้องครับเพิ่นปลูก
ของพี่น้อง
อ้อยครับไร่อ้อย
เป็นเพื่อนอ้อย
แต่ว่าฝั่งนี้เป็น สักหน้า
ข้าวเตี้ยว่าน้ำหอม
โอ้
ข้างขนาดเป็นข้อง
ผ้าน้ำหอมแม่นบ่
ข้าวน้ำหอม มีเครื่องซัก
ตอนนี้ขึ้นมาข้างบนครับ นี่ครับกำลังเฮ็ด กระท่อมน้อยครับ ตรงนี้ข้องใส่ไก่มานี่แม่นบ่ขจาข้างล่าง
ไกลไกลสาใหญ่
ฮอดสาใหญ่แม่นบ่
สาใหญ่คนใส่
แล้วก็มาหาสาน้อยแม่นบ่
สานี่
นี่ครับสาข้างบนครับ
มีสาข้างบน
ข้างบนนี่สิเป็น
โอ้
สวนป่าแม่นบ่ครับ
ของปลา
สวนป่า
โอ้เดี๋ยวหัวอาหารไม่กินไป ลูกปลา
ข้างบนนี่สิเป็นสวนป่าครับ
มาเห็นปลาบ่นี่
โอ้ป่าย่างหลายเลยครับ
ไม่รู้ว่าหัวอาหารไม่กิน เด็ด
ได้
หัวอาหารเจ็ดวันไหนทีหนึ่ง
เจ็ดวันเทียหนึ่ง
เจ็ดวันทีหนึ่ง มันดูอะไร
อ๋อ
มันจะดู
ใส่น้ำท่อน้ำแม่นบ่นี่
ตัวน้ำแผงโซลาร์เซลล์
โอ้โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์
เจาะ
จอปี
น้ำบาดาลแม่นบ่
จอปีหกสี่
อ๋อ เอาไว้ถ้าหด
หกสี่
สวนป่าแม่นบ่
เดี๋ยวที่ต้นไม้ เดินสายพุ่นรอบพุ่น
ใส่คือว่ามีอินทผลัม
จะหาลำ
จักต้น
ที่ต้น หนึ่งสองสามสี่พุ่น
อ๋อ เบิ่งอินทผลัมกับสวนป่าก่อนครับช่วงสุดท้าย
อ้าเจ้าหยาเลย ว่าได้ถามเลยนี่
อินทผลัมแม่นบ่ พันธุ์ใดฮู้บ่ฮื้อบ่ฮู้
โอ้โหทัน
โอ้ฮู้แต่อินทผลัม
ว่าในขาล่ามันเป็นข้าวผู เป็นสองตัวนี่
ปีหน้าอาจสิเป็น
บ่แน่
หน่วยครับ
ประมาณสองสามปีกันเป็น
แต่ว่าข้างบนนี่เป็นสวนป่าแม่นบ่
วันนี้ไปสวนปลา
โอ
ป้ลายุ่ง
นี่สวนป่ายางงามเลยครับ
ปลายุ่งปลาไอ้ หอกกันนี่ มันมีหลายประเภทไหม
โอ้ยางงามเลยครับ
ปลาสักสักข้างบน
ถ้าไผอยากเบิ่งมาดูงานนี่มาเบิ่งได้แม่นบ่คุณพ่อ
ลงมาปลายุ่ง เบิ้งได้ตามสบาย
ถ้าไผติดต่อมาเลยสิพามาเบิ่งแม่นบ่สำหรับผู้ใดอยากเบิ่งสวนป่าเนาะ
ได้ได้ติดต่อได้ตามสบาย แม่น
ปลูก ปลูกไว้
ไม่มันหลายประเภทมันหลายอย่าง
เพื่อวันข้างหน้าเนาะ กะหกมันก็เป็นธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติ
อยู่นี่บ่ได้ฉีดยาแม่นบ่
บ่ได้ฉีดยา
ตัดเอาถ้าบ่ตัดก็ปล่อยให้หกแม่นบ่
ตัดเลยก็ได้ร้อยหก หมดเรียกง่วงมาตัดเอาตัดเลย
ให้ตัดเลยแม่นบ่ครับอืมไผอยากได้ก็ติดต่อมาให้ตัดเอา
ตัดเลย อืม อยากได้ กล้วยอยากมาเอาไปกินเลย
โอ้กล้วยนี่บ่แพงเลยแม่นบ่
กล้วยก็มี เราก็ได้อยากมาไปกิน
หน่อไม้ก็มี
บ่ห่วงน้องไม้ก็มี
หน่อไม้นี่ขายจังได
น้องไม้ไม่ได้ขาย
โอ้ถ้า
ถ้าพี่น้องอยากมาถามว่าอยากน้องไม้ก็มาเอาไปสับไปกินเลย
แจ้งมามา เออบ่มีขายแต่ว่าให้มาเก็บเอาเองอ๋อ
บ่มีขาย ให้มาเก็บไปเลย
สำหรับมื้อนี้กะขอบคุณคุณพ่อไสวมากๆครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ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 ขอบคุณ
ลาแล้วครับ